มาก่อน
เออ
ตามยุคตามสมัยเขาบอกว่าก้องมีคนเอาเพลงก้องไปแปลงนะก้องจะทำยังไงก้องต้องตามต้องอะไรผมเลยบอกว่าโอ้โหนี่เป็นบุญคุณกับผมมากถ้าเกิดว่าเพลงผมใช้ในการ
เออ
ทำให้หลายๆคนมีความรู้เกี่ยวกับพุทธศาสนาแล้วก็ดึงใจเข้ามาในพุทธศาสนานี่
เออ
ผมเป็นเกียรติผมมากเขาบอกว่าแล้วก้องไม่คิดที่จะก้องมีวิธีการจะทำยังไงกับเพลงนี้ที่เขาเอาไปแปลงผมจะตามหาคนที่แปลงแล้วผมจะขอบคุณเขาครับ
โอ้โห
แต่เขาไม่รู้ว่าเรารู้จักกันก่อนครับ
ปรบมือให้หน่อยสิฮะ โอ้โหผมนึกว่าจะโดนลิขสิทธิ์ซะแล้วนะฮะ
รอเศร้ารอเศร้า
จริงๆก่อนจะมีไสวาสิบถิ่มวัดก็มีไสว่าสิมาจังหันก่อน
โอ้
เน้นคำหรือพระเอกมิวสิก บวชมากกระโดดแล้ว
เออ
ออกไปวีแววสิไปไซ
เออ
ตั้งแต่ทางเขาวัดมีแต่ขี่ไง
เออ
แล้วจังไหนขึ้นมาเป็นนายตา
เออ
กุดกะห้างศาลากะห้าง
เออ
ว่าสิบ่ให้วัดล่างว่าสั้นว่า
เออ
หัวใจสมอยโยมบ่หัวซาบัดสิว่าหาพระป้ากฐินบ่ได้
เออ
ใส่ว่าสิมาจังหัน อันนี้คือดูใน YouTube แต่มีที่เป็นทางการกว่านี้ฮะอาจารย์
ก็ดัง
ยังไงฮะน่าจะท่านเป็นท่านอาจารย์
ครับให้ท่านเกียรติท่านผู้พันหน่อยนะ
ท่านสุนทรีท่านผู้พันร้องก่อน
เป็นคนที่เขียนเพลงนี่นะไปดูใน Facebook ท่านเป็นคนเดียวที่ คนมากดไลค์มากผมจะอิจฉาเลย
แต่งเพลงไม่กี่เพลงนะประมาณ60เพลงอาจารย์กี่เพลงฮะ
แค่ในแผ่นนี้ก็92แล้วนะฮะ
อาจารย์สุธีครับผมสงสัยมีกรณีเกี่ยวเรื่องลิขสิทธิ์บ้างไหม
ครับ
เจอตัวจริงขอถามหน่อย ที่อาจารย์แต่ง
ยังไม่มีครับ
มีใครเขาแบบ ลิขสิทธิ์ครับ
ไม่กล้าครับครับช่วงนี้คสช.ดูแล
เราไม่กล้า
ไม่ได้เอาไปขายครับ ครับ
โดนแล้วบ่มีแววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่มามีแต่ขี้ไงแล้วจังใดคือมาเป็นลายตา สิสิหักหรือสาวสิหักสิจับมือกันอย่างว่าสั่นว่าหัวใจสวายน้องบ่ฮู้ซาว่าสิว่าไปกันบ่ได้
ใส่ว่าสิบ่ถิ่มวัดใส่ว่าสิจัดผ้าป่ามาให้ ใส่ว่าสิบ่เปลี่ยนไป ใส่ว่าสิฝากใจไว้กับวัด ใส่ว่าสิบ่ถิ่มวัดใส่ว่าสิจัดกฐินมาให้ ใส่ว่าสิเฮ็ดบุญบ้านใหม่ใส่ว่าสิบ่ลืม วัด เฮา ไปนิมนต์วัดอื่นหมดเลย ลืมวัดเก่าที่เคยบวช อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของภาวนาเช่นอาคารวิปัสสนาแห่งนี้บางแห่งก็แทบจะร้างนะครับเพราะว่าคนก็หันไปถวายแต่ถังสังฆทาน ไม่ยอมมาปฏิบัติธรรมก็เลยแทรกคำว่าภาวนาไว้ในเพลงนี้ด้วยในท่อนถัดไปครับ ภาวนา คุ้มค่าอย่าปล่อย ใจเศร้าใจหวนคืนมา ใส่ว่าสิบ่ถิ่มวัดใส่ว่าสิจัดผ้าป่ามาให้ ใส่ว่าสิบ่เปลี่ยนไป ใส่ว่าสิฝากใจไว้กับวัด ใส่ว่าสิบ่ถิ่มวัดใส่ว่าสิจัดกฐินมาให้ ใส่ว่าสิเฮ็ดบุญบ้านใหม่ใส่ว่าสิบ่ลืมวัด เฮา ใส่ว่าสิบ่ถิ่มวัด ว่าโอ้ ใส่ว่า สิบ่ถิ่ม วัด
โอ้ สุดยอด